สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ วันนี้นะครับพาเพื่อนๆมาลองเกมมือถือเปิดใหม่ในสโตร์ไทยนะครับ เป็นเกมแนว MMORPG ที่คุ้นเคยนะครับ กับ MU ดาบแห่งโลหิตนะครับตรงนี้เขาบอกว่ามาจากลิขสิทธิ์ถูกต้องนะครับของเว็บเซนนะครับ เว็บเซน MU ดาบแห่งโลหิตนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เปิดให้บริการในสโตร์ไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ มี 4 เซิร์ฟด้วยกันนะ เซิร์ฟ 4 จะใหม่สุดนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยแล้วกันนะครับ ตัวเกมนะครับมีภาษาไทยด้วยนะ เริ่มมาเลยครับหูยภาพสวยงาม แสงสีอลังการ นี่สามารถเลือกอาชีพได้นะ แต่ว่ามันไม่มี เลือกเพศนะครับเดี๋ยวพามาดูทีละอันหูภาพมันสวยจริงว่ะ Swordsman นะครับหูดาบแดง ดาบคู่สีแดงนะครับ โอ้สีสันนี่แสบตาเลยนะครับ แล้วก็อาชีพ wizard นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวผู้ชายหมดนะ wizard จะเป็น AOE นะครับ แล้วก็ archer นะครับ archer ตัวผู้หญิงนะ สวยงาม โอเค เราเอาเป็น wizard แล้วกัน wizard สีสวยดีตั้งชื่อก่อนนะครับ เรียบร้อย เอาล่ะเราเข้าสู่ตัวเกมกันเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นระบบการบังคับนะครับนี่เราสามารถเลื่อนบังคับได้หรือว่าจิ้มในแมปเลยก็ได้นะครับเนี่ยจุดที่เดินนะครับอันนี้ก็เป็นการเดิน quest นะมีระบบ auto ในการเดิน quest ให้นะครับ แต่ว่าเราต้องจิ้มไปทีละ quest นะมันจะไม่แบบ auto ต่อเนื่องให้นะครับ โอ้คลิกขวาก็ได้โอเค ไปเยี่ยมเยียน Archangel กัน ในเกมจะมีระบบบอทให้นะครับ สามารถตั้งค่า AFK ได้นะเนี่ยข้างในเนี่ยนะมันจะมีตั้งค่านะครับ ปรับ ความคมชัดของภาพได้นะปรับการตั้งค่าบอทได้นะครับ โอเค กำจัดแมงมุมโอ้ภาพสวยงาม กำจัดแมงมุม3ตัวนะครับ เรียบร้อยผ่านแล้ว ได้อุปกรณ์ใหม่มา เวลาตัวละครเราสวมใส่อุปกรณ์นะครับมันก็จะเปลี่ยนรูปร่างลักษณะตัวเราไปด้วยนะอันนี้จะเป็นของแจกเบื้องต้นนะครับนี่รับทั้งหมดมา มีเพชรฟ้า มีโล่ด้วย โอเคอันนี้รับหมดแล้วนะ ตรงนี้เป็นการฟาร์มมอนนะครับตั้งค่า ตั้งห้อง AFK ออนไลน์นะครับ ก็คือเปิดบอทให้ถึงเลเวล10นั่นแหละ โอ้มังกร เคลียร์ quest เรียบร้อยนะครับวิ่งมารับรางวัลไปจัดการมิโนทอร์ต่อ โอ้มันทำ monster สวยนะของอันนี้ ได้โล่ได้ของมาใหม่ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่โล่อันนี้มงกุฎ ในเกมเราเห็นผู้เล่นคนอื่นด้วยนะครับแล้วก็มีช่องพูดคุยนะ buff skill อันนี้ก็เป็นหน้า skill นะครับ การ up skill รู้สึกว่าเมื่อกี้มันจะใช้คัมภีร์นะ ตรงนี้มีอะไรแจก รับรางวัลดาวน์โหลดโอเค เก็บเลเวลต่อให้15นะครับ เฮ้ยเสื้อใหม่ รองเท้าใหม่รองเท้าใหม่ โอเคเคลียร์ quest เรียบร้อยนะครับ เหมือนมีของ drop ให้จากมอนด้วยใช่ไหม เมื่อกี้ตอนตีมอนมันมีของ drop มาอันนี้เข้าเมืองแล้ว ด้านบนนะครับมันจะมี ผูก Facebook นะแล้วก็ตอบแบบสอบถามนะครับได้ของรางวัลนะ เข้าบอสส่วนตัวนะครับนี่ ระบบการสู้บอสนี่มีบอสเพียบเลยนะเริ่มต้นที่เลเวล15 Skeleton King นะครับแล้วก็ไปเป็น Dark Elf โหอย่างเท่ Dark Queen เนี่ยครับ ราชินีน้ำแข็ง ปีศาจโกดอน ปีศาจบิสนะครับ โอ้ไล่ไปเรื่อยๆโอ้ยมันมีเยอะอ่ะมีแบบตอน rebirth ด้วยนะ ดูดิ โอ้บอสเพียบเนี่ยโอ้ไปถึงเลเวลเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยังเยอะ โอ้บอสเยอะมากนะครับนี่ มีพวกบอสพิเศษตอนหลังๆด้วยเดี๋ยวเอาไอ้ตัวเมื่อกี้ก่อน ไอ้ตัวเมื่อกี้ไปไหนแล้ว เดี๋ยวใจเย็น เอาตัวแรกก่อน ต้องท้าทายตรงนี้ก่อนวันหนึ่งจะลงได้2ครั้งนะครับตรงนี้น่าจะแบบขึ้นอยู่กับสิทธิ์ VIP ด้วยมั้งเติมเงินเยอะก็ลงได้เยอะนะครับ นี่ศาสตร์ด้วยเวท อันนี้ก็จะเป็นของรางวัลที่จะ drop จาก dungeon นะครับพวกบอสนะ ใครที่ชอบแบบแนวล่าบอสนะโอ้โหของ drop เพียบเลยครับ นี่ได้คาถาใหม่ด้วย ใครที่ชอบแนวแบบตีมอนล่าบอสนะ เกมนี้นี่เพลินเลยนะครับ ที่สำคัญคือมีภาษาไทยด้วยปลดล็อกฟังก์ชันใหม่มาแล้วและนี้เป็นรางวัลเติบโตนะก็คือ ทำตามเงื่อนไขนะครับบทเพลงผู้กล้า นะก็จะได้สัตว์ขี่นะครับนี่ แล้วก็จะมีบทเพลงชุดเทพนะครับ แล้วก็บทเพลงเกียรติยศ3อันนะ ต่อไปก็เป็นเรื่องการ ตีบวกอาวุธนะครับ นี่ไงมีคนตีบวกอยู่กำลังแตกเลย โอเคตีบวกอุปกรณ์ครั้งแรกนะครับนี่กดมาที่หล่อหลอมนะ ก่อนตีบวกโอ้หลังตีบวกจะมีสีด้วยนะครับ คือต้องตีบวกหลายๆหลายๆรอบนะ ถึงจะบวกเยอะแล้วมีสีนะครับ โอเค อันนี้นี่ quest ผ่านยังเนี่ยผ่านแล้ว เริ่มมาของยังไม่มี ไปตี skeleton อีกรอบนะครับ ลงตีบอสเฮ้ยตรงนี้จำนวนการลงมันลงได้เยอะขึ้นเนี่ยเมื่อกี้2นี้เป็น3เฉยเลย นี่ตีบวกมาแล้ว สาดด้วยเวท เรียบร้อยนะครับไม่ทันได้ออกท่า ได้โล่มาด้วย ได้เพชรฟ้าด้วยนะครับ โอเคเขาบอกให้ตีบวกถึงเลเวล3ของไม่มีอ่ะ เป็น quest ย่อยไม่ได้ <laughs> โอเคอันนี้ก็ เป็นพวกย่อยของใช่ไหม ต้องเปลี่ยนของนะครับต้องรอ พลังถึงก่อน อ้าวเมื่อกี้ตีบวกไป โอ้ยังไม่ได้นี่ status ยังไม่พอนะครับ โอเคไปต่อนะ มาที่ quest ถัดไปนะครับเฮ้ยได้ของใหม่เดี๋ยว คาถาขนนกขาวอันนี้ยังใส่ไม่ได้ขาด พลังไปอีกนิดนึง ใช่ไหมเอ้ยหรือมันลดลงวะนี้ อ๋อยังใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ โอเคไปจัดการกอบลินนะครับ กอบลินน้อย4ตัว เรียบร้อยนะครับได้ quest แล้ว เสียงกอบลินตลกดี <laughs> อันนี้เป็นเติมเงินครั้งแรกนะก็จะได้ของรางวัลนะครับ เป็นพวกอาวุธประจำคลาสตัวเองนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับพามาลองเกมมือถือใหม่ MU ดาบแห่งโลหิตไว้เท่านี้ละกันนะครับหากใครที่อยากลองเล่นนะสามารถดาวน์โหลดได้ในสโตร์ไทยเลยนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้โอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ